และตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วสำหรับการทำเมนู ZUCCHINI PAD THAI ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมวัตถุดิบสำหรับทำผัดไทยซูกินี่กันแล้วนะคะเชฟคะมันมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
วันนี้เราต้องเริ่มต้นจากการทำซอสก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นซอสวิธีขี้โกงขี้โกงของเตยเตยแบบไม่อยากจะต้อง
อืม
ขี้โกงนี่คือยังไงคะ
ปกติแล้วถ้าเราทำซอสอะไรเราก็ต้องเริ่มจากการเผาพริกตำพริกอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ซอสสูตรของเตยเนี่ยเตยเอาแบบเร็วนิดนึงสำหรับคนที่
คือสำเร็จมาเลย
อ่า
ใช่ไม่ก็ไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นก็เรียกว่าใช้น้ำพริกเผาแทน
อ่
เราก็เลือก
ไม่ต้องไปคั้นมะขามมา
า
ใช่
อะไรประมาณนี้
เราก็เลือกน้ำพริกเผาที่เรียกว่าไม่มีผงชูรสอะไรที่ดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อที่ดีหน่อยมาใช้เลยประมาณนั้นแล้วก็มีน้ำปลาเลือกหอมๆตามชอบใจแล้วก็น้ำมะขามน้ำตาลปี๊บค่ะ
อืม อ่า อ่าโอเค
แล้วก็มีน้ำนิดหน่อยแต่น้ำเนี่ยก็คืออัตราส่วนคือขึ้นอยู่กับว่าเราจะเคี่ยวมันเยอะมากขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ทีนี้นอกจากซอสแล้วเราก็มาตัวองค์ประกอบหลักของผัดไทยเนาะ
อืม
ผัดไทยเนี่ยก็เริ่มจากเราใช้น้ำมันก่อน
มีอะไรบ้างครับ อ่า
เราใช้น้ำมันรำข้าววันนี้ แล้วก็มีกระเทียมมีหอมแดงเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นหอมเนาะแล้วก็ต่อด้วยตัวหัวไชโป๊หวาน
อ่าโอเค อ่าโอเค
ทำให้หวานขึ้นนิดหน่อยใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบ
อืม
แล้วก็มีตัวโปรตีนวันนี้ก็จะเป็นกุ้งกับเป็นตัวเต้าหู้
กุ้ง เต้าหู้นะครับ
แล้วก็กุ้งแห้งอีกอย่างหนึ่ง
อ่าแล้วก็กุ้งแห้ง
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็คือจะมีไข่เป็นองค์ประกอบถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะทำเป็นผัดไทยห่อไข่ก็เอามาทอดข้างนอกแล้วก็ทำเป็นแป้งห่อได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะทำแบบผัดไปเลย
อ่า อ่า อ่าโอเค
อร่อยเหมือนกันเสร็จแล้วก็ส่วนของผักก็จะมีตัวกุ้ยช่ายจะมีถั่วงอกและองค์ประกอบหลักวันนี้คือตัวนี้ซูกินี่ค่ะ
อืม อ่า
เส้นนี้ก็คือเอาไว้ใช้แทนเส้นจันทร์นั่นเอง
ดูดีมาก
ใช่แทนที่จะเราได้แป้งมาจากตัวเส้นเราก็เอาแป้งมาจากตัวเนี่ยตัวซูกินี่แทน
เนาะ
ๆ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าซูกินี่เนี่ยไม่ใช่เป็นแป้งที่เหมือนแป้งทั่วๆไปเพราะว่าเป็นแป้งที่มีปริมาณน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่น้อยนั้นเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกากใยด้วยเพราะฉะนั้นเวลามีกากใยเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของ การขับถ่ายได้ด้วย
ซูกินี่นี่คือแตงกวาหรือเปล่าคะอังเข้าใจถูกไหมอังรู้สึกว่ามันคือแตงกวาหรือเป่ล่า
ไม่ใช ไม่ใช่เลยซูกินี่นี่คือบวบชนิดหนึ่ง
อ๋อ
มันคือบวบ
ใช่เดี๋ยวหั่นให้ดูข้างใน
อ่าโอเคโอเค
เนี่ยจับว่ามันแบบนิ่มๆ
แล้วที่เราใช้เนี่ยคือเราใช้ด้านนอกหรือว่าเราใช้ด้านใน
เราใช้ทั้งอันเลยค่ะเราใช้ทั้งอันเลย
ก็คือปั่นจนมันออกมา
ใช่เราใช้อันนี้ปั่นจนกระทั่งมันออกมา
ตื่นเต้นค่ะไหนไหนลอง
เราทำให้ดู
ขอลองดูหน่อย
ทำสิคะ
เครื่องนี้ถ้ามีอยู่ที่บ้านนะใช้กับอะไรก็ได้นะใช้กับแครอทก็ได้ใช้กับแตงกวาก็ได้ มาเริ่มต้นจากการทำซอสก่อนนะคะอย่างแรก สิ่งที่เตยชอบมากที่สุดคือการที่เอาน้ำตาลเนี่ยมาทำให้เป็นคาราเมล
อื
อ๋อครับ
ม
คือมันจะช่วยเหมือนกับเราใส่น้ำตาลเยอะมากเลยนะในสูตรอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะน้ำตาลเนี้ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปรูปในรูปของคาราเมล
อืม
แล้วพอคาราเมลปุ๊บความหวานมันจะลดลงนิดหน่อย ทีนี้ระหว่างรอน้ำตาลขึ้นมาเป็นคาราเมลนะคะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีนิดนึงถ้าเห็นเป็นคาราเมลคือเริ่มมีควันทีนี้พอมีควันปุ๊บอ่ะอาจจะ
อืม
สีจะเป็น
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะว่าคนทางบ้านอาจจะไม่ค่อยชินกับการทำคาราเมลนิดหน่อยอ่ะมันจะกระเด็นกระดอนมากมายเลย
อ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องระวังโดนลวกมาก
ืม
แต่ว่ามันดีตรงที่กระทะเนี่ยมันเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ
ใช่มันไม่ติดเลย
มันเลยทำให้ไม่ไหม้ติดกระทะ
ใช่ใช่เนี่ยเริ่มเห็นสีเริ่มเห็นควันขึ้นมาแล้วค่ะ
อืมหอมละหอมละ
เนี่ยเห็นไหมสีมันจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจะมาเป็นสีเข้มๆคาราเมลแล้วอ่ะ
อ่าคล้ำๆนะครับเป็นสีไหม้เนาะ
หยุดแล้วค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เกินต่อด้วยน้ำมะขามนะคะ ทีนี้เราเป็นเส้นซูกินี่เนาะเราก็จะไม่ต้องเอามาผัดมันมากไม่ต้องมาใส่น้ำมากเพราะว่ามันไม่ได้ดูดน้ำอยู่แล้วมันคายน้ำอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ
อ๋อโอืเคอ่ะ
ม
ใส่พริกนะคะ
ผมก็ใส่ พริกนี้หอมขึ้นมาเลยเนาะ
เตยปิดไฟแล้วนะเพราะว่าพอมันร้อนพอแล้วอ่ะเตยก็ปิดไฟแล้วเลยไม่ต้องการกวนตัว
ใช่
อืม
พริกให้มันเข้มไปกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญคือเตยไม่ได้อยากกวนน้ำปลาเพราะว่าไม่อยากให้บ้านมันเหม็นไปกว่านี้
อืม ค่ะ
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันมีน้ำมันค้างอยู่บ้างในกระทะค่ะเราเช็ดออกไปนิดหน่อยพอ
มันมีพริกเผาเนาะเป็น
เราก็เลยใส่
มีความมันของตัวพริก่นะครับ
ใช เราก็เลยใส่น้ำมันนิดเดียว
อ่า
ประมาณช้อนชาหนึ่งนิดนึง
กะกะนิดนิด
กะนิดๆแล้วก็ตามด้วยใช่เพื่อให้กระเทียมมันหอมค่ะ
เพื่อให้ผัดกระเทียมใช่ไหมคะ
แล้วสิ่งที่เตยชอบคือเตยใส่หอมแดงด้วย
หอมแดงหอมแดงเนี่ยได้ทั้งอาหารหวานเนาะแล้วก็เป็นอาหารคาวด้วยเป็นอาหารคาวเป็นหลักนะครับมีความเป็นเผ็ดร้อนช่วยในเรื่องพวก
คน ใช่
เลือดลมเดินดีอะไรนี่นะครับขับลม
ใช่ ทีนี้เหตุผลที่เตยชอบใส่หอมแดงด้วยเพราะมันช่วยเพิ่มความหวานอะในอาหารอะ
อืม อืม
บางทีมันจะช่วยแบบ รสมันจะนัวขึ้นเวลาเรามีหอมแดงด้วย โอเค
กลิ่นหอมแล้วอ่ะใส่อะไรต่อคะเชฟ
หอมมากเลยนะครับ
เรียบร้อยเราต่อด้วยไชโป๊
หัวไชโป๊นะครับ
ใช้โป๊หวาน
ค่ะแล้วก็กุ้งแห้งใส่พร้อมกันเลยเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทอดพวกนี้ก่อนเพราะว่าเราไม่อยากเพิ่มปริมาณน้ำมันเนาะ
กุ้งแห้ง อ่าเต้าหู้
ปกติเวลาทำผัดไทยตามร้านค้าเนี่ยเขาจะใส่น้ำแบบชุ่มๆเลยนะอันนี้คือแห้งเลยครับน้องอาม
แห้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องน้ำออกมาจากตัวซูกินี่อยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
เพราะซูกินี่มันจะเป็นตัวปล่อยน้ำ
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งปกติเวลาเราทานผัดไทยเขาใส่น้ำเพราะว่าเขาต้องการให้เส้นมันสุกไง
ทำให้เส้นมันนิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ทีนี้ของเราเนี่ยไม่ต้องการเพราะว่าซูกินี่มันสุกง่ายอยู่แล้วแถมปล่อยน้ำอีกต่างหาก
อื
เนาะแล้วเราก็ค่อยๆคั่วพวกนี้ให้มันแบบ
อืม
ออกมาแห้งๆนิดนึง
นั่น อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังครับท่านผู้ชมเพราะว่ากุ้งแห้งเนี่ยมันมีความเค็มมีโซเดียม
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีความดันหรืออะไรพวกนี้ครับถึงแม้เรามีกระเทียมช่วยลดความดันนะแต่ตัวกุ้งแห้งก็อาจจะทานเยอะมากไม่ได้
อืม อืม
อืมต่อไปเป็น
ใช่อ่ะ ต่อด้วยกุ้งค่ะ
กุ้ง
โอ้อันนี้กุ้งใหญ่เลยใหญ่
อ่
กุ้งของเรา
เลย
า
ทีนี้ตอนทำกุ้งเตยแรงไฟนิดนึงเพราะว่า อยากให้มันสุกเร็วๆเนาะ เตยพักนี่ไปข้างๆฝั่งนู้นนะมันจะได้ไม่ไหม้เหรอ
อืม
กุ้งนี่หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับน้องอังคือกุ้งเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโดยตัวอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกหอยเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงจริง
แต่ว่า
แต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยไขมันอิ่มตัว เรียกว่าเกือบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะครับ
อื ม
ฉะนั้นถ้าบางคนเข้าใจผิดว่าคอเลสเตอรอลจริงๆอันตรายหรือเปล่าสำหรับอาหารทะเลอาจจะไม่
ตามด้วยไข่นะคะ
อ่า
โอเค
โอเค
ต่อมา
และอย่างสุดท้ายคือซูกินี่ของเราค่ะ
อ่าตัวเอกเลยนะคะ
ใช่ประมาณ120 150 กรัมอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่
โอเค
อืม
แต่ว่าใส่เยอะเราก็ใส่ซอสเยอะค่ะใส่น้อยเราก็ใส่ซอสน้อย เนี่ยหอมยังเหมือนผัดไทยเนาะ
น่าทานมากเลยอ่ะ จริงๆต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าซูกินี่เนี่ยเป็นอาหารหมวดคาร์โบไฮเดรตแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำ เพราะฉะนั้นเวลาดูดซึมมันดูดซึมช้ามันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะต้องการควบคุมระดับน้ำตาล
ทีนี้จบด้วยถั่วงอกนะคะ
ถั่วงอก
เดี๋ยวเก็บไว้บางส่วนกินดิบบ้างสุกบ้าง
อ่าใช
ได้ไหมอะพี่หมอถั่วงอกกินดิบบ้างได้ไหม
่
คือในถั่วงอกอะครับคือ
จะเป็นอะไรไหมคะ
มันจะมีสารบางตัวเรียกว่าไฟเตตเนาะ
อืม
สารพวกนี้เวลาที่กินแบบดิบๆในบางคนน่ะมันจะดึงแคลเซียมให้ร่างกายไม่ดูดซึมแคลเซียม
อืม
ดังนั้นบางคนถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องกระดูกโรคข้ออะไรพวกนี้ครับเขาก็แนะนำว่าให้กินถั่วงอกสุกเป็นหลักก่อน
อืมงั้น
อุ้ยนี่เพิ่งเป็นความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
ทำสุกหมดเลยค่ะเชื่อพี่หมอค่ะ
จริง <laughs> โอเค เวลาทำสุกพวกสารไฟเตตพวกนี้มันจะสลายไปครับ
อื
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ม
นี่เชื่อพี่หมอเห็นไหมใส่หมดเลยค่ะ
เออ
ดีเลย
สุกหมดเลยค่ะ
ผักบางชนิดก็แบบกินดิบไม่ได้เนาะ
มันก็ต้องเรียกว่า
อืม ไม่ควรทานดิบมากกว่าไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ควร
กินไม่ได
ใช่ไม่ใช่กินดิ้บไม่ได้โอเคเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดไทยของเราทำง่ายไหมคะรวดเร็ว
ทานดิบ
ง่ายมาก
ทำซอสเอง
เร็วมาก5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ทำผักเองแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นเหมือนเส้นปกติเลยแล้วเราก็มีกุ้งของเราที่แสนอร่อยอร่อย
มันจะได้พวกสีสันนิดนึงความแตกต่างเนาะ
ใช่ ใช่
สีสันดีโอ้โห
เห็นไหมดีสวยงาม
เร็วด้วย
ใช่ เป็นไงคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับผัดไทยซูกินี่ของเราดูดีไหม
โอ้ดูดีมากๆเลย
หน้าตาน่าทานมากค่ะคุณหมอเริ่มหิวแล้วไหมคะ
โอ้หิวแล้วเนี่ย
จานใหญ่มากนะ
มันเป็น
ใช่
จาน
เวลาที่เรารอคอยค่ะ และเราสามคนนะคะต้องขอตัวไปชิม ZUCCHINI PAD THAI กันก่อนค่ะ ผัดไทยของเชฟเนี่ยนะคะสูตรเด็ดจริงๆค่ะเพราะว่าในคำหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทานเข้าไปเนี่ยมีรส3รสอยู่ด้วยกันเลยก็คือเปรี้ยวหวานนะคะแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของพริกเผาค่ะถือว่าไม่แพ้ผัดไทยต้นตำรับของเราเลยนะคะและที่สำคัญนะคะเส้นซูกินี่นะคะไม่เหม็นเขียวเลยค่ะมีความนุ่มนะคะกลมกล่อมของรสชาติผัดไทยมากๆเลยค่ะให้เป็นจานนี้ดีจังค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าผัดไทยซูกินี่จานนี้ของเชฟหนามเตยนะครับเป็นผัดไทยที่ตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะแปลกๆปรากฏว่ามันลงเอยกลมกลืนกันเป็นผัดไทยที่มีความนัวและก็กลมกล่อมจริงๆครับผมถือว่าจานนี้เป็นเมนูจานนี้ดีจังนะครับ
นี่ก็เป็นเมนูสูตรพิเศษของเตยนะคะ หวังว่าที่บ้านจะไปทำทานกันค่ะ ถ้าลองปรับเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นหญ้าหวาน หรือถ้าไม่มีซูกินี่เปลี่ยนเป็นมะละกอดิบ ก็ลองทำแล้วให้ feedback กลับมากับเราด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าผู้ชมทางบ้านเอาไปลองทำกัน แล้วจานนี้เหมาะกับจะเป็นจานสำหรับจานนี้ดีจังไหมนะคะ
หลังจากชิมความอร่อยกับซูกินี่ผัดไทยกันแล้วนะคะตอนนี้ต้องขอรบกวนคุณหมอค่ะให้อธิบายถึงโภชนาการและก็แคลอรี่ของผัดไทยจานนี้หน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับน้องอ่างน้องเตยครับก็เมนูจานนี้เนี่ยจริงๆเราดีไซน์สำหรับ1คนรับประทานเพียงแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอย่างพี่ก็อาจจะทานหมดจานได้ใช่ไหมครับเมนูจานนี้ประมาณ465แคลอรี่หรือเท่ากับอาหาร1มื้อเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราเอาซูกินี่มาแทนที่ก็เลยทำให้มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตแค่ 20% แล้วก็มีโปรตีน 40 และที่เหลือก็เป็นไขมัน 40% นะครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะแล้วก็เชฟหนามเตยมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลความรู้ด้านโภชนาการพักความอร่อยไว้สักครู่ค่ะช่วงหน้าอังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะแล้วพบกันในช่วงหน้ากับรายการจานนี้ดีจัง ฟังดูแล้วเนี่ยค่อนข้างลำบากในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะเนี่ย
ลำบากครับ เพราะเวลาตอนคืนเนี่ยผมต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยมาก เวลาปวดปัสสาวะขึ้นมาก็ต้องรีบเข้าห้องน้ำทันที เพราะกั้นปัสสาวะไม่ได้ ผมรู้สึกไม่โอเคกับการใช้ชีวิตประจำวันเลยครับ